อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
8 แข้งแมนยูเตรียมหมดสัญญาปี 2024 เปิดรายชื่อแข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอริกเทนฮากจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะเก็บไว้ใช้งานต่อหรือไม่ และพวกเขาเตรียมหมดสัญญาในปี 2024 ฤดูกาลนี้แมนยูมีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นัก จนถูกแฟนบอลและสื่อวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับรูปแบบการทำทีมของเทนฮาก หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือฟอร์มของนักเตะหลายๆคนที่ drop ลงไปพร้อมๆกันอย่างน่าใจหาย หากปีศาจแดงยังทำผลงานไม่ดี เชื่อว่าปีหน้าคงมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังครั้งใหญ่ และนี่คือ8นักเตะที่เทนฮากต้องตัดสินใจว่าจะเก็บไว้ใช้งานต่อหรือไม่ หลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ 2024 นี้ โซฟิยาน อัมราบัต มิดฟิลด์โมร็อกโกย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอยู่กับแมนยูด้วยสัญญายืมตัว โดยมีออปชั่นซื้อขาดในราคา 25 ล้านยูโร บวก add-on อีก 5 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้เขายังไม่เรียกฟอร์มดีที่สุด ช่วยผีแดงได้มากเท่าไหร่ ต้องมาลุ้นกันว่าปีศาจแดงจะตัดสินใจใช้ออปชั่นซื้อขาดหรือไม่ เซอร์คิโอ เรกิลอน แบ็กซ้ายสเปนย้ายมาจากสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัว เพื่อทดแทนการขาดหายไปของลุค ชอและเทเลมาเลเซียที่มีอาการบาดเจ็บ แน่นอนว่าจากเหตุดังกล่าว มันทำให้อนาคตของดาเตะวัย 26 ยังไม่มีความชัดเจนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เนื่องจากหากทั้งคู่กลับมาฟิตสมบูรณ์ โอกาสของเรกิลอนอาจจะหมดลงไป หากไม่สามารถสร้างความแตกต่างจากทั้งสองรายได้ อารอน วานบิสซาก้า ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลก่อน วานบิสซาก้าดูจะเหมือนเป็นอนาคตในทีมของเทนฮาก หลังดูเป็นตัวสำรอง ก่อนจะเร่งกลับมาคืนฟอร์มยอดเยี่ยมได้ในครึ่งหลังของซีซั่น แต่มาถึงฤดูกาลนี้วานบิสซาก้ามีอาการโชคร้ายบาดเจ็บ ทำให้โอกาสลงสนามของตัวเขาน้อยลง ฮานิมาน เบรปปี้ กองกลางดาวรุ่งตูนิเซียถูกส่งให้กับเบอร์มิงแฮมยืมใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก่อนได้ไม่มีโอกาสลงเล่นให้กับปีศาจแดงในซีซั่นนี้ และยิงประตูแรกให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วในเกมที่พ่ายไบรตัน แมบี้จะหมดสัญญาในปีหน้า แต่มีเงื่อนไขขยายเพิ่มได้อีก1ปี และมีโอกาสสูงที่สโมสรจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ เนื่องจากเป็นแข้งอนาคตไกลของทีม อองโตนี่ มาซิยา ย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับแมนยูตั้งแต่ปี 2015 ก่อนช่วงหลังจะกลายเป็นส่วนเกินของทีมเรียบร้อย โดยเฉพาะในซีซั่นนี้เห็นได้อย่างชัดเจน เหตุดังกล่าวทำให้มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยุติเส้นทางการเล่นในโรงละครแห่งความฝันเสียที วิกตอร์ เดเดเลฟ ปะการังทีมชาติสวีเดนยังคงเป็นส่วนสำคัญในทีมแมนยูและมีโอกาสลงสนามอยู่สม่ำเสมอ เนื่องจากเซนเตอร์แบ็กตัวหลักทั้งลาเฟวารานและลิซาโด มาร์ติเนสผัดกันบาดเจ็บ เดเดเลฟจะหมดสัญญาในปีหน้า แต่มีเงื่อนไขขยายได้อีก1ปี และมีข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่อีกด้วย จอห์นนี่ อีแวนถูกปีศาจแดงดึงตัวกลับมาช่วยทีมในระยะสั้นจนจบฤดูกาลนี้หลังแยกทางกับเลสเตอร์ การมาของอีแวนทำให้เขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอ หลังเซนเตอร์ตัวหลักผลัดกันบาดเจ็บ ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายในวัย 36 ทำให้เขาคงไม่รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ทอม ฮีตัน แมนยูใช้เงื่อนไขต่อสัญญา 1 ปีกับนายด่านวัย 37 ไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย เป็นไปได้ที่ฮีตันจะแขวนถุงมือหลังจบฤดูกาลนี้ หลังค้าแข้งมาอย่างยาวนานและผ่านการเล่นมากับหลายสโมสร แฟนแมนยูใจชื้น บูโน่เปิดปากแล้วหลังถูกโยงเป็นเป้าหมายทีมดังซาอุ บูโน่ แฟร์นันด์เพลย์เมเกอร์ของแมนยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายจากทีมดังซาอุดิอาระเบีย โดยมีข่าวว่า มีทีมพร้อมจ่ายค่าตัวเขา100 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวไปค้าแข้งในดินแดนเศรษฐีน้ำมัน มีรายงานจากสัปดาห์ก่อนว่าทีมดังซาอุดิอาระเบียเตรียมทุ่มเงินกว่า100 ล้านปอนด์เพื่อกระชากบูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมทีม ทีมจากเศรษฐีน้ำมันจัดการคว้าสตาร์ดังยุโรปไปร่วมทีมแล้วหลายคนนำโดยคริสเตียโน โรนัลโด ซาดิโอ มาเน่ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ โรเบโต ฟิเมโน เอ็นโกโล กองเต้ เอดูอาร์ เมนดี้ รูเบน เนเวส และอแหล่งแซงมักซิแมงเป็นต้น ล่าสุดเป็นบูโน่ แฟร์นันด์ที่ตกเป็นเป้าหมายของมหาเศรษฐีน้ำมันเหล่านั้น อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมมีความสุขดีกับที่ที่ผมอยู่ ผมกำลังโฟกัสกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไม่สนใจข่าวลืออะไรพวกนั้น และผมก็ไม่อยากไปให้ความสำคัญกับข่าวนั้นด้วย ทุกวันนี้ข่าวลือมันแพร่กระจายในสื่อต่างๆเร็วมาก ซึ่งผมก็เลือกที่จะมีสมาธิกับทีมมากกว่า